อ่าหุยอันนี้ก็สวยอันนี้เป็นอะไร กรุณาอย่าจับหุย อันนี้จะบอกว่า สวัสดีครับพี่อัน อันนี้คือต้นจริงหรือต้นปลอมครับเนี่ย
ต้นจริง
ต้นจริงหุยสวยมากเลยอ่ะ อันนี้เอามาขายด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตถ่ายได้ไหม
เชิญเลยค่ะเชิญเลย
สวยมาก มีราคาอันนี้ทำเองเหรอครับพี่
มีฟาร์มค่ะ
มีฟาร์มใช่ไหมฮะ
สวนอยู่ร่มเกล้ามีนบุรี
ขอสัมภาษณ์ได้ไหมเห็นว่างๆอยู่ยุ่งไหมพี่หรือว่าติดติดอะไรอยู่หรือเปล่า อ๋อไม่เป็นไรถ้าถ้าติดนี่อยู่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมค่อยมาก็ได้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู ดูก่อนเนาะดูดอกแต่ละสีผมจะผมไล่จากข้างบนก่อนแล้วกัน นี่ เอาแบบความสวยกัน เออ จะบอกว่ารอบเนี้ย ชึบ สวยมาก นะครับ อันนี้เป็นฮอปเซต เขาก็จะมีป้ายมีชื่อนะพี่ ครับ อ๋อ ผมจะบอกเขาสวยมากอันนี้แบบ ฟอร์มแบบว่าส่งเขาประกวดได้เลยมั้งเนี่ย คือส่งได้สบายๆนะผมว่า ครับ อ่า โหจะบอกว่าต้นนี้คือ อลังการมากครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวให้ดูดอกเขาใกล้ๆนะ คือจะเลี้ยง ผมจะพูดเบาๆนิดนึงเพราะว่าพี่เขาคุยโทรศัพท์นะ <laughs> โอ้ย ช่ออลังการมากครับสุดยอดมากเลยอ่ะ ความสูงเขานะเพื่อนก็ดูความสูงเขาประมาณสักเกือบเมตร น่าจะเกือบเมตรนะเพื่อน เนื้อดอกใหญ่มาก อืม ครับ อ่าต้นนี้ สวยมากดูดิ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้าน นี่เลย สวยมาก ไว้ครับพี่ นี่นะครับ อ่า ว่ามาแล้ว <laughs> สวยจังเลยใครเห็นก็สวยใครเห็นก็ชม ผมดูก็เหมือนของปลอมเลยพี่คือแบบโอ้โหสุดยอดอ่ะ อันนี้หนึ่งพันบาทนะครับเพื่อนๆพี่เขาก็จะติดราคาไว้ ราคาในงานบ้านและสวนนะจ๊ะความสูงก็ไว้นี่สามสิบ เออ ประมาณสามสิบเซนเนาะความสูง แล้วผมเก็บให้ อืม นี่เลยนะครับ ว่างแล้ว
เชิญเลยค่ะเชิญ
ได้เลยผมสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
เหรอคะ
คุยใครกันนิดๆหน่อยๆก็ได้แนะนำเผื่อใครที่ดูคลิปผมแล้วก็ อยากตามมาแล้วก็สนใจก็จะได้ จะมาติดต่อได้เลย
อ๋อปกติเราไม่มีหน้าร้านนะคะเราจะให้
อ๋อ
add ไลน์ contact แล้วก็คุยกันกับแอดมินแค่นั้นนะคะ
ได้ครับพี่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมให้พี่ฝากฝากร้านกับเบอร์โทรด้วยเดี๋ยวต้องขอแนะนำตัวก่อนผมชื่อไก่นะครับบ้านสวน Wasanadee ก็คือทำเป็นช่อง YouTube นะครับแล้วก็จะชอบมาเก็บภาพตามงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้พี่ๆที่มีร้านนะครับก็ฝากเบอร์โทรฝากร้านแล้วก็ให้ contact ยิงกันตรงๆเลย
อ๋อได้ได้
นะครับ พี่อ่ารบกวนเหน็บที่ปกเสื้อก็ได้ครับแบบนี้ก็ได้ครับพี่
อันนี้เหรอคะ
อ่าข้างบนครับก็จะเป็นที่หนีบ ปั๊บโอเค นี่ได้คุยกับพี่เจ้าของแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวรบกวนถามชื่อพี่นิดนึงนะครับพี่
ค่ะพี่ชื่อนีค่ะ
พี่ชื่อนีเนาะพี่นีเนาะอ่าอันนี้ชื่อร้านชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ เอ่อ Pearl Planter ค่ะ
Pearl Planter นะครับก็คือเกี่ยวกับ
ค่ะ
อ่ากล้วยไม้
กล้วยไม้ฟาแลนค่ะ
กล้วยไม้ฟาแรน
ค่ะ
อันนี้คือต้องบอกว่า ของพี่ขายเนาะ
ค่ะใช่
แล้วก็ส่วนใหญ่ตัวนี้มันเป็นไม้ไทยหรือว่าเป็นนำเข้าอะครับ
เอ่อตัวนี้มันเป็นไม้จากญี่ปุ่นนะคะแต่เรามาเลี้ยงในไทย
อืม
ค่ะก็ ทำโรงเรือนในไทยทั้งหมดเลยคนไทยทำทั้งหมดเลยอะค่ะ
โรงเรียนอยู่ที่ไหนสวนอยู่ที่ไหนครับ
อยู่สวนเราอยู่ร่มเกล้ามีนบุรีค่ะ
ร่มเกล้ามีนบุรีนี่เอง
ค่ะไม่ไกลค่ะ
อ๋อสวนนี้เปิดให้เข้าชมไหม
ไม่ค่ะปกติจะเป็นสวนปิด
เป็นสวนปิดก็คือแสดงว่าเน้นออกงาน
ค่ะ ใช่ค่ะเนี่ยก็
แล้ว มีหน้าร้านอะไรอย่างงี้ไหมครับ
ไม่มีหน้าร้านก็จะ
ไม่มีหน้าร้าน
add ไลน์คุยกันแล้วก็เราก็จะส่งในกรุงเทพ แล้วก็ปริมณฑลบ้างถ้าเกิดไม่ไกลนะคะ
ครับ
ค่ะ
แสดงว่าก็คือของพี่เนี่ยคืออ่า ส่งเน้นส่ง
ค่ะ
นะครับก็คือถ้าใครสนใจหรือว่า เอฟ ซี คนไหนที่ติดตามผมอยู่เนี่ยคือสนใจอยากได้สักต้นหนึ่งก็สั่งมาได้เลยเลย add ไลน์เดี๋ยวผมเดี๋ยวให้
ค่ะ
add ไลน์ทีหลังเนาะเดี๋ยวให้พี่ลอง
ได้ค่ะได้ค่ะ
แนะนำสักสองหรือสามตัวก็ได้ครับว่า
ค่ะ
อ่าทีเด็ดของร้านพี่เลยที่อาจจะเป็นตัวยอดนิยมหรือว่า
ก็ ที่ ลูกค้าชอบก็จะเป็นรุ่นเนี้ยค่ะเป็นฟาแลนรุ่นนี้
เป็นรุ่นนี้ อ่าเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ
ส่วนมากก็จะ ส่งเอ่อสั่งไป แสดงความยินดีหรือเอาไปไว้ในห้องรับแขกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ได้ก็จะเป็นเน้นตัวนี้ที่ที่ที่เขาสั่งเยอะๆนะคะก็จะเป็นฟาแลนนี้แล้วก็ฟาแลนนี้
อันนี้ ครับผม
ส่วนใหญ่จะ
อืม
ถ้าเป็น size mini หน่อยก็จะเป็นดอกเล็กไปเลยอะค่ะ
เป็นดอกเล็กไปเลย
ค่ะ
แบบดอกเล็กนี่ไซส์ขนาดไหนครับที่พี่แบบว่าดอกเล็ก
เนี่ยค่ะจะเป็นเล็กนี่เล็กแล้วค่ะ
ประมาณนี่คือเล็กแล้วใช่ไหมฮะ โอ้โหนี่นี่คือเล็กแล้วนะเพื่อนๆ
<laughs>
อ่าถ่ายให้เพื่อนดูอีกครั้งนะคือ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับนิ้วโป้ผมนะนี่คือเล็กแล้วนะแต่ถ้า
ค่ะ
น่าจะประมาณความกว้างประมาณ สี่ห้า เซนแต่นี่คือจะใหญ่มากนะเพื่อนๆโอเคแล้วก็
ใช่ ค่ะ ให้เป็นของขวัญวันเกิดแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่เขาจะแสดงความยินดีให้เป็นแบบนี้ไปจะจะดูมี
อ๋ออันนี้ แสดงว่าคนที่ซื้อกล้วยไม้ประเภทนี้คือหนึ่งเลยเป็นของขวัญ
ค่ะ
อาจจะเรื่องในงานต่างๆที่พี่บอกไปเนาะ
งานมงคลต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ด้วยความชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่างั้นถ้าใครสนใจใกล้ปีใหม่แล้วเนาะ
ใช่ค่ะหาของขวัญกระเช้ากระเช้าดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเชิญได้เลยค่ะเชิญได้เลย
ใกล้ปีใหม่แล้ว อืมของขวัญให้พ่อให้แม่ให้ญาติให้ผู้ใหญ่ให้หัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ถามนิดนึงถ้ามีเพื่อนๆสนใจแล้วเนี่ยการดูแลรักษาเนี่ยยากไหมพี่
เออ ไม่ยากนะคะเขา เขาชอบอยู่ในที่ร่มๆแดดลำไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาทิตย์หนึ่งสี่ห้าวันรดน้ำทีแล้วก็ประมาณสองสัปดาห์หรือหรือสิบวันอะไรประมาณเนี้ยค่ะก็ใส่ปุ๋ยกล้วยไม้ทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่ร่มๆอ๋อ
พอดอกเขาโรยหมดแล้วเราก็ตัดกิ่งทิ้งแล้วก็ประมาณหกเจ็ดเดือนอากาศดีๆหน่อยเย็นๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแทงช่อขึ้นมาใหม่ได้
อย่างอย่างนี้เขา ออกดอกทั้งปีไหมครับพี่
หกเจ็ดเดือนออกดอกทีถ้าอากาศเย็นนะถ้าอากาศเย็นเขา
หกเจ็ดเดือน แสดงว่าช่วงฝนหนาว
เขาชอบ ใช่เขาชอบอากาศเย็น
ไล่เนี่ยมิถุนาไปจนถึงกุมภาอะไรอย่างนี้เลยได้เลย
ใช่ ค่ะใช่ค่ะไม่ชอบแดดไม่ชอบแดดจัดๆอ่า
ไม่ชอบแดด ดอกเขาอยู่นานไหมครับ
อ่าถ้าอย่างเงี้ยแล้วอากาศสบายๆอย่างนี้นะคะได้ได้สองเดือนได้อะค่ะหนึ่งถึงสองเดือนได้
สองเดือน อืมแล้วเขาก็จะมีตลอดใช่ไหม
ใช่ค่ะไอ้พวกนี้มันตัดกิ่งแล้วก็จะประมาณนี้
อ๋อวิธีของเขาสมมติถ้าเราปลูกแล้วเนี่ยคือเขามีก้านดอกดอกลงปุ๊บเราก็ใช้วิธีตัด
ถ้าเขาโรย ค่ะ ค่ะ
ตัดก้านเขาก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้
ตัดกิ่ง ค่ะตัดกิ่งแล้วก็จะเหลือต้นประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วเขาก็จะแตกก้านขึ้นมาใหม่
ใช่เขาก็จะแทงช่อขึ้นมาใหม่
แบบนี้ อืม ลูก
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับลูกค้าก่อนก็ได้ครับ
add ไลน์คุยกันได้นะคะปกติพี่ไม่มีหน้าร้าน
เดี๋ยวผมขออนุญาต มาทางนี้เพื่อนๆครับพี่
ได้เลยค่ะ ถ้า ไม่สี่ห้าวันรดน้ำทีค่ะ แล้วก็สองสัปดาห์ก็ให้ปุ๋ยปุ๋ยเป็นกล้วยไม้ค่ะ เอ่อแดดลำไร ไม่ชอบแดดจัดอะค่ะ ประมาณนี้ได้เลย ถ้าอย่างนี้ อย่างนี้นี่อยู่ได้เป็นเดือนสองเดือนเลยค่ะ ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ เพราะเราไม่มีหน้าร้านให้น้อง ติดต่อทางไลน์ได้ค่ะ
อันนี้ถ้าจัดส่งสมมติว่าไม่ได้อยู่ในงานนี้ อันนี้ต้องจัดส่งจากที่ไหนอะ
เอ่อสวนเราอยู่ร่มเกล้า
ตอนนี้ฟังเสียงพี่เขาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ
ร่มเกล้ามีนบุรี อันนี้ราคาเฉพาะในงานนี้นะคะ อย่างเงี้ยให้เป็นของขวัญได้ น่ารักแล้วก็สวยด้วยค่ะ อืม ขอบคุณค่ะ
นี่ราคา สองพัน บาทนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าจัดทรง ช่อนี้ สี่พันห้าร้อย เพื่อน โอเค
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอบพระคุณมาก ถามเมื่อกี้เออเดี๋ยวนะ ถาม
ค่ะ
วัสดุปลูกเขาใช้ใช้อะไร
เออเป็นมอสนะคะ
เป็นเพาะเป็นมอส
ค่ะ ค่ะ
มอสแห้งเอามาแช่น้ำ
มอสแห้ง มอสแห้งเอ่อแล้วก็ไปแช่น้ำค่ะ แล้วก็มาปลูกเขาไม่ลงดินนะคะ
แล้วก็มาปลูก ไม่ต้องใช้ดิน เหมือนเหมือนกล้วยไม้เราปกติเลย
ใช่ใช่ใช่
อ่าเขา ของพี่ใช้มอส หรืออาจจะเป็นพวกมะพร้าวสับอะไรพวกนี้ได้ไหมถ้าเขาเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ได้ได้ค่ะมะพร้าวสับก็ได้ เราไม่มีมอสก็ใช้มะพร้าวสับได้
แสดงว่าเขาชอบความชื้นก็แค่ทำให้เขามีความชื้น
ใช่ ให้ชื้นใช่ค่ะ แต่ไม่ชอบแฉะ ถ้าแฉะแล้วจะรากเน่า
อ๋อเขาเหมือนกับว่าเขากินอากาศด้วยกินความชื้นเหมือนกล้วยไม้ปกติ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ใช่
โอเค ขอบพระคุณพี่นีมากครับผมอันนี้คือ
ขอบคุณค่ะ add ไลน์ contact ได้เลยค่ะ
เบอร์
แล้วก็เบอร์โทรนะคะ
นี่
ติดต่อเราได้เลย
นี่เลยนะครับเพื่อนๆอ่ะตามนี้เนาะค่ะ
ค่ะ ของจริงค่ะคุณพี่ ค่ะ ของจริงค่ะ
<laughs> ทักเหมือนผมเลยพี่
<laughs> <laughs> ของจริงค่ะ
โอเคขอบพระคุณพี่นีมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากด้วยค่ะ อุ้ย
ได้เลยได้ไม่เป็นไรพี่
จะลืมแล้วเนี่ย เออเป็นต้นต้นกล้า
อ่ะมีเพื่อนๆ นะครับ
ไม้ไฟต้นยาง อ๋อ ต้นกล้า
โอเค
เหมือนกึ่งกึ่งปลอมกึ่งกึ่งจริง
<laughs> สวยมากสวยมาก โอเค นะฮะ สวยมากนะเพื่อนๆใกล้ปีใหม่แล้วใกล้ปีใหม่แล้วใครจะซื้อเป็นของขวัญนะครับให้ญาติผู้ใหญ่ให้หัวหน้างานอะไรอย่างเงี้ยผมว่าสวยนะ ก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะครับก็คือคนที่ชอบต้นไม้คนได้รับก็เอาไป เขาเรียกว่าโชว์ในบ้านก็ได้นะครับตกแต่งบ้านก็ได้ด้วย โอเคเดี๋ยวมาหลังจากดูคลิปจบกันแล้วนะครับยังไงก็ขอฝากเพจบ้านสวนวาสนาดีไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นเพจ Facebook ที่ผมทำไว้นะครับก็คืออยู่ที่สวนต่างจังหวัดนั่นเองนะครับมีแม่เป็นคนดูแลเนาะที่สวนเนี่ยก็จะทำพวกไม้ผลที่เป็นไม้พันธุ์ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมะเดื่อฝรั่งนะครับหรือว่าไม้ผลที่เป็นโบราณของเรานะครับซึ่งมันค่อนข้างหายากใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามทักข้อความเข้าไปได้นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามให้ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณอย่างมากเลยนะครับขอขอบพระคุณล่วงหน้านะครับเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนนะครับอยากสอบถามนะครับมีปัญหาติดขัดเรื่องอะไรตรงไหนนะครับก็สามารถ inbox นะครับติดต่อข้อความมาทาง Facebook ที่ผมขึ้นไว้หน้าจอให้นะครับเพื่อนๆแล้วก็รบกวนเพื่อนๆนะครับ ทักข้อความมาแล้วบอกว่ามาจาก YouTube แล้วพิมพ์ปัญหาที่เพื่อนๆนะครับอยากได้รับคำแนะนำหรือติดขัดปัญหาอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับเพื่อนๆอาจจะช้านิดนึงนะฮะเพราะว่ายังไงผมก็ต้องมีภารกิจประจำวันด้วยเนาะถ้าว่างปุ๊บเดี๋ยวเข้ามาตอบให้เลยนะครับเพื่อนๆแล้วอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดต่อผมได้ก็คือช่อง TikTok นั่นเองเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านบนเช่นกันนะครับก็จะมีเทคนิคนะครับการปลูกต้นไม้ในการใช้เวลาสั้นๆมาแชร์ให้เพื่อนๆนะครับอาจจะมีเรื่องตลกโปกฮาหรือว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรบ้างก็ตามภาษาไปเพราะว่าไม่อยากให้เคร่งเครียดมากแล้วก็ไม่อยากให้มีแต่เรื่องต้นไม้อย่างเดียวเท่านั้นเองแต่จะพยายามนะครับอัพเรื่องต้นไม้ให้บ่อยที่สุดนะครับยังไงผมไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับก็ขอฝากเพจ Facebook นะครับของบ้านสวนวาสนาดีแล้วก็เพจ TikTok ของผมเองด้วยนะครับในส่วนคำถามก็ติดต่อมาที่ Facebook ส่วนตัวได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขทุกท่านนะครับผม